กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Stella Sora ครับ หลังจากที่เราทำสรุปในส่วนของ Tier List Main Character ไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาต่อกันในส่วนของ Tier List ตัวละครสาย sup กันบ้างนะครับนะ มีตัวละครสาย sup ตัวไหนบ้างครับผมนะที่เก่งๆนะ ต้องบอกว่าสี่ดาวแจ่มๆก็มีเยอะนะครับนะ และแน่นอนครับผมตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขในการอยู่ในส่วนของทีมด้วยนะดังนั้นคลิปนี้เราจะมาสรุปกันครับผมว่าตัว sup ตัวนี้นะครับผมนะมีจุดเด่นอะไรบ้าง และควรอยู่ในส่วนของทีมไหนบ้างนะครับนะคลิปนี้ก็จะมาสรุปด้วยกันครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มในส่วนของตัวละครสาย support ที่แนะนำนะครับผม tier ระดับ เอส เอส ครับก็จะมีตัวของชิเชียครับบิสตี้ฟอร่าอันนะครับผมไทเดียนะครับผมแล้วก็คอเซโตะนะครับผมนะก็หลักๆเลย โดยเราจะมาพูดถึงในส่วนของข้อดีของแต่ละตัวในส่วนของ tier S นะครับนะ โดย skill ของชิเชียครับผมจะมี cooldown สิบแปด วิครับถือว่านานมากแต่เอฟเฟกที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่านะครับนะโดยจะทำการอัญเชิญมังกรแดงครับผมทุกๆสองวิครับนะโดยจะทำการอัญเชิญสูงสุดได้ สาม ตัวนะครับนะแล้วก็มังกรที่ออกมาเนี่ยจะอยู่ในสนามนานถึง แปด วิแล้วก็จะออกมาเนี่ยจะก็มาช่วยในเรื่องของการโจมตีนะและก่อนที่มังกรจะหายไปครับผมตัวมังกรก็จะทำการพุ่งสร้างความเสียหายเป็นการระเบิดครับผมสร้างความเสียหายโดยรอบนั้นแล้วก็ติดสถานะเผาไหม้ติดไปด้วยครับนะและเนื่องจากว่ามังกรอยู่นานมากครับนะทำให้เรารอ cooldown นิดนึงครับผมเราก็สามารถกด skill ออกมาได้แล้วดังนั้น skill ของชิเชียครับนะเราจึงสามารถกด summon ออกมาได้เรื่อยๆครับนะเลยเป็น skill ที่ค่อนข้างจะถือว่าขี้โกงเลยก็ว่าได้นะเรียกว่าตัวน้องแกนี่ main ก็ได้ support ก็ดีครับ skill ของบิสตี้ครับผมนะจะมีระยะ cooldown สิบสอง วิครับนะโดยน้องแกจะทำการวาดวงเวทนะครับผมเพื่อทำการอัญเชิญผีออกมานะก็อย่างที่เห็นครับผีตัวหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาอัญเชิญแค่ ศูนย์จุดห้า วิเท่านั้นถือว่าไวมากและก็วงเวทนี้จะอยู่แค่เป็นเวลา หก วิครับโดยผีที่อัญเชิญเข้ามาเนี่ยจะอยู่ในสนามเป็นระยะเวลา แปด วิซึ่งเหล่าผีพวกนี้ก็จะวิ่งไปทำการคามิกาเซ่นะครับผมนะก็จะทำการสร้างความเสียหายธาตุมืด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น damage ธาตุมืดนะ skill ของฟอร่าครับมีระยะเวลา cooldown สิบสี่ วิโดยจะทำการอัญเชิญผีเสื้อธาตุไฟออกมา สาม ตัวนะ และก็จะทำการโจมตีใส่เป้าหมายเดียวครับผมกับตัวเอกนะ ซึ่งตอนที่อัญเชิญออกมาปุ๊บเนี่ยตัวละครหลักของเราจะได้รับในส่วนของ critical damage เพิ่มขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะและก็อ้างอิงครับผมจากตัวผีเสื้อนะ ถ้าเกิดมีผีเสื้อ หนึ่ง ตัวเราจะได้ในส่วนของ critical damage เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ต่อตัวดังนั้นถ้าเกิดโผล่มาปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มาแน่นอนครับผมก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วก็ผีเสื้อที่ออกมาครับผมจะทำการโจมตีธาตุไฟ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะขอบาลโจมตีธาตุไฟนะแล้วก็จะมีการ stack ครับผมในส่วนของ stack ผีเสื้อนะครับผมติดมาหนึ่ง stack ด้วย skill ของน้องอาสึจะมีระยะเวลา cooldown สิบหก วิครับนะโดยจะทำการโจมตี skill damage ครับผมธาตุลม หนึ่งร้ อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับนะและตอนที่อัญเชิญออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการสร้าง barrier ลมครับผมสามารถบล็อกในพวกกระสุนการโจมตีนะครับผมประเภทกระสุนนะได้ทั้งหมด แปด ครั้งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะอยู่ได้เป็นเวลา แปด วินะครับและเมื่อทำการกดใช้ skill ออกมาปุ๊บเนี่ยทีมของเราครับผมจะได้รับ buff skill damage ครับผมเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ skill นี้จะส่งผลนาน สิบห้า วินะเป็น skill ที่ออกมาช่วยโจมตีแล้วก็ buff ในเรื่องของ skill damage ติดมาด้วยนะ skill ของทาเลียครับนะจะมีระยะ cooldown นาน สิบสอง วิครับโดยจะทำการกางอาณาเขตโล่แสงครับสร้างความเสียหาย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะพลังโจมตีเป็นธาตุแสงทุกๆ สอง วิ แล้วก็ตอนที่อาณาเขตนี้กางออกมาครับนะทีมของเราจะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะซึ่งถือว่าโอเคเลยแหละ skill ของคอเซตครับจะมีระยะ cooldown นาน สิบสอง วิโดยตัวของคอเซตจะทำการพุ่งออกไปทำการโจมตีทั้งหมด แปด ครั้งนะครับผมนะครั้งละ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะติดสถานะธาตุมืดนะครับนะซึ่งขณะติดในส่วนของสถานะนี้เนี่ยหากธาตุมืดทำการโจมตีจะโดน damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะส่งผลนาน หก วินะก็เป็นตัวเสริมครับผมในส่วนของธาตุมืดที่ดีมากครับ เรามาต่อกันในส่วนของ Tier S กันบ้างนะครับนะ Tier S ก็จะมีเฟรเซีย นาโนฮะนะครับผมนะบิโนวาครับแล้วก็เทเรซ่าแล้วก็อายันเมะนะครับนะต้องบอกว่าแต่ละตัวแต่ตัวก็ของดีทั้งนั้นเลยครับนะมาเริ่มที่ตัวหลักของเราก่อนเลย skill ของเฟเซียจะมีระยะเวลา cooldown นาน สิบสอง วินะน้องจะทำการสร้างดอกไม้น้ำแข็งครับผมทำการโจมตีไปบริเวณด้านหน้า ความเสียหายจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเป็น damage ธาตุน้ำแข็งนะหลังจากที่ดำดอกไม้น้ำแข็งครับผมสร้างความเสียหายเสร็จผ่านไปหนึ่งวิก็ทำการระเบิดซ้ำนะครับผมสร้างความเสียหายอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ damage ธาตุน้ำแข็งเช่นเดียวกันนะ นาโนฮะจะมีระยะเวลา cooldown skill นาน สิบสอง วิครับนะโดยจะทำการสร้างดาบดอกทานตะวันออกมาทั้งหมด สิบสอง อันครับ หนึ่ง อันจะมีความเสียหายอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ธาตุลมครับนะโดย skill นี้เพื่อทำการเรียกใช้ออกมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ damage ธาตุลมของเราตีแรงขึ้นนะครับผม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ skill ของมิโนวาจะมี cooldown นาน สิบหก วิครับ จะทำการโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายอยู่ที่ สามร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และก็ติดสถานะประกายดาว สอง อันครับนะ ทุกๆ สอง วินะครับผมนะ ประกายดาวตัวส่วนนี้จะสร้างความเสียหายธาตุแสงครับนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้อยู่ skill ของเทเรซ่าจะมีระยะเวลา cooldown นาน สิบสี่ วินะครับนะ โดยน้องแกจะทำการปักพื้นนะครับนะสร้าง area นะครับผมสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ทำการมอบ shield ให้กับตัวละครตัวเอกของเราครับนะซึ่งศัตรูที่อยู่ใน area นี้เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับวิละ ยี่สิบห้าจุดหก นะครับนะก็เป็นความเสียหายประเภทธาตุน้ำนะและก็เอฟเฟกต์นี้จะส่งผลนานนะครับผมเป็นระยะเวลา หก วินะครับนะส่วน shield นะครับผมนะที่เราได้รับเนี่ยก็จะอ้างอิงจากพลังโจมตีของตัวเทเรซ่าครับอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะซึ่ง shield นี้ก็จะอยู่นานเป็นเวลา สี่ วิครับ Cooldown skill ของน้องอายาเมะจะอยู่ที่ สิบสอง วินะครับนะแล้วก็ skill จะเป็นลักษณะประเภทการสร้างคลื่นวงกลมนะครับผมนะทำการโจมตีศัตรูในพื้นที่ครับทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที ความเสียหายที่กระทำครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็วงนี้จะอยู่นานเป็นเวลา สี่ วิครับ ในส่วนของ Tier A ครับผมก็จะมีตัวของซีเมียวนะครับผมนะชิงลินนะครับผมแล้วก็ลาลูนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าแต่ละตัวสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ โดยตัวของน้องซีเมียครับนะจะมีระยะเวลา cooldown skill อยู่ที่ ยี่สิบ วิครับโดยน้องแกจะทำการโจมตีเป็นคลื่นน้ำนะครับมันสร้างความเสียหายอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นจะทำการเรียกในส่วนของดาบน้ำแข็งนะครับผมออกมาทำการโจมตี เจ็ด ครั้งครับใน หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะมีฮิตเบิลอีก ห้า ฮิตครับผมอยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะยอมรับว่าค่อนข้างจะเป็น skill ที่ cooldown หนักก็จริงแต่ว่า damage ก็ถือว่าใช้ได้ครับดังนั้นถ้าจะใช้เนี่ยก็ต้องเล็งให้ดีๆนะครับนะอ้อแล้วก็การโจมตีตรงส่วนนี้เนี่ยจะมีการติดสถานะเยือกแข็งติดมาด้วยนะ โดยตัวของน้องจิลินนะครับนะจะมี cooldown อยู่ที่ สิบหก วิโดยจะทำการอัญเชิญราชสีห์สายฟ้าออกมานะและก็จะทำการเสียหายทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิครับผมนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการโจมตีธาตุแสงนะซึ่งตัวของราชสีห์ตอนอัญเชิญออกมาเนี่ยก็จะค่อยๆเดินไปด้านหน้านะครับนะแล้วก็ทำการโจมตีศัตรูโดยรอบแล้วก็จะอยู่ในสนามเป็นเวลา แปด วิก็ข้อเสียก็น่าจะเป็นที่การที่มันน้องแกมันเดินเลยครับหลักๆเลยซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะเพราะว่ามันก็จะเป็นการเคลียร์มอนที่เดินออกมาหาเรื่อยๆครับนะก็เหมาะสำหรับพวกสแปมที่มีการด่านที่มีมอนออกมาเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดในส่วนของด่านบอสนี่คือเล็งยากมากนะครับนะเป็นอะไรที่เหมาะกับการใช้งานเฉพาะทางมากกว่านะ แต่ในเรื่องของการเคลียร์มอนนี่ยกให้เลยครับของดีใช้ได้เลยแหละ ในส่วนของตัวน้องลาลูนะครับผมจะมี cooldown skill อยู่ที่ สิบสอง วินะโดยน้องแกจะทำการกางอาณาเขตครับผมธาตุแสงนะครับนะทำการโจมตี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งใน area นะแล้วก็ในส่วนของ area ในส่วนของไฟฟ้าตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการ random สุ่มทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมนะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด หก ครั้งนะครับผมเป็นการโจมตีธาตุแสงและก็ตอนที่เราก้างในส่วนของ area ตรงส่วนนี้เนี่ยตัวเราจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็เอาจริงต้องบอกว่ามันดีในเรื่องของการเป็นตัว buff ให้กับตัวละครธาตุแสงนะแล้วก็การโจมตีค่อนข้างจะเป็นการสุ่มนิดนึง cooldown skill ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะ สิบสอง ก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการแนะนำ tier list ตัวละครสาย support นะโดยเราต้องยอมรับเลยครับว่าการเล่นช่วงแรกของเราเนี่ยการจัดเป็นทีมธาตุครับผมจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายกว่านะเพราะว่าตัวละครบางตัวเนี่ยต้องบอกว่ามีการ buff ในส่วนของการโจมตีสนับสนุนธาตุด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ในส่วนของทีมเดียวกันนะครับนะแล้วก็ใส่ดิสครับผมที่เกี่ยวกับธาตุเดียวกันทุกอย่างมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่ามากเลยครับนะแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่รู้ว่าจะสรุปในส่วนของทีมแบบไหนบ้างครับผมเราก็ขอยกตัวอย่างทีมคร่าวๆตามนี้เลยครับ โดยนี่คือตัวอย่างครับการจัดทีมธาตุเบื้องต้นนะของแต่ละธาตุนะครับนะยกตัวอย่างเช่นทีมไฟครับผมก็จะมี damage ครับเป็นน้องควาคุนะแล้วก็ตัว support ครับผมก็จะเป็นตัวของชีเชียนะครับแล้วตัวของฟอร่านะโดยตัวของฟอร่าเนี่ยจะมีในเรื่องของการ buff crit rate crit damage ครับนะส่วนตัวของชีเชียเนี่ยจะมีการสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับนะและบวกกับตัวของน้องควาคุก็เป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกลที่ถือว่าหนักอยู่นะทำให้การโจมตีค่อนข้างจะต่อเนื่องครับนะก็ถือว่าเป็นทีมในอุดมคติที่ดีนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ในส่วนของทีมธาตุน้ำอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะอย่างเช่นตัวของเฟรเซียนะครับผมนะทำการโจมตีเป็นตัว damage หลักนะและก็ตัวอาณาเขตครับผมธาตุน้ำแข็งครับผมนะอย่างเช่นตัวของอายาเมะนะครับนะรวมถึงในส่วนของการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวๆแบบแรงๆก็จะเป็นตัวของน้องเซียมินอันนี้ก็ทำได้นะดังนั้นรูปแบบการจัดทีมครับผมค่อนข้างจะถือว่าหลากหลายมากๆนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันโดยคร่าวๆโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะหากชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับอยากทราบข้อมูลอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ